สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่อู่ชาย3 PKM นะครับ มาจะพามาดูผลงานหน่อย อันนี้ก็เกือบเสร็จแล้ว เกือบนะ ใช้คำว่าเกือบ คันนี้เป็น DC 93 ครับ ขยายปากเป็นสเปค DC 105X เพลาตัวขับ แล้วก็พวกลูกดาวพวกนี้สามารถเทียบเป็นของ 105 ได้ครับ เกลียวดันตัวนี้เทียบกับของ 105 ได้เลย เพราะว่าขยายปากมาสเปคเท่า 95 เป๊ะๆเอ้ยสเปคเท่า 105 เป๊ะๆเลย พวกเพลาพวกอะไรถ้าเกิดขาดช่วงหน้างานก็ไม่ต้องไปรอโรงกลึงครับ สามารถ ต่อได้เลย ไปต่อได้เลย <laughs> ไปซื้อที่ศูนย์ได้เลย ทำอะไรครับช่าง เฮ้ย ไม่ใช่ช่างนี่คนขับรถ ลำนี้ก็ เตรียมจัดส่งกาฬสินธุ์เย็นนี้ครับ อันนี้พี่แกขอมาสีสันแบบไม่เหมือนชาวบ้าน แกบอกมานะ ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ศรัทธาเลย <laughs> แล้วแต่ลูกค้าเลย อยากได้แบบไหนก็บอกได้ครับ แต่ช่วงนี้ก็จะ เหนื่อยๆกับฟ้าฝนหน่อย ฝนตกทุกวันเลย ทำสีแทบไม่ได้ครับละอองสีโดน ละอองน้ำโดนสี มันเป็นยังไงพูดผิดพูดถูกเนี่ยฮะ เดินหาของเยอะ จะเสร็จไหมครับวันนี้พี่ต้น อันนี้เป็นพื้น ล่างเราจะลงเป็นสีดำด้านนะครับ พ่นให้เต็มมันเป็นแผ่นเลสนะ แต่ ก็พ่นสีเหมือนเดิมครับ นะเป็นแผ่นเลสแต่ก็พ่นสีทับเหมือนเดิมครับ คันนั้นเป็นของลูกค้าจากเกาหลี รอจัดส่งประมาณสิ้นเดือน อันนี้เป็นของ จังหวัด ขอนแก่น อำเภอบ้านแฮด เดินไปเดินมาก็เสี้ยนตำตีน อันนี้รถตัวเองก็เดี๋ยวเอาเข้ามาล้าง ปากตัวนี้ยังขายอยู่นะ เอาปากเดิมมาเทิร์นนะครับ แต่งไว้เต็มแล้ว ขายประมาณ 28,000 ประมาณนี้แหละ เอาปากเดิมมาเทิร์นนะครับ ส่วนลำนี้เป็นของเฮียช้าง เฮียช้างสั่งสเปคไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่เหมือนชาวบ้าน ก็ ชาวบ้านจะขยายอยู่มัน105ส่วนผมก็จัดให้คันนี้2เมตร82เซนครับเต็มๆเลย นะครับวงในนะ วงในนะ2เมตร82ลูกเกลียว2เมตร80สั่งทำพิเศษครับ อันนี้ก็ขัดสนิมกันครับรถอายุเยอะแล้วสนิมเยอะ อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านครับมาหางานทำโอเคครับจัดให้ มันเป็นยังไงโอ้ มันมาหลับๆบ่
มันกดไม่ค่อยออก
โอ้ฐานหมดแล้วมั้งนะ
ถ้ามันใส่ข้างหลังแล้วมันชอบหลุด มันเป็นอะไร
บ่ ฐานหมดมั้ง ดีไซน์ประมาณนี้ เว้าเราตรง ชุดงาถอดได้นะ เนี่ยชุดงาตัวนี้ผมทำถอดได้ เหลืออีก2ปากครับที่ยังไม่เข้าไปตัด เหลือ93กับ70ครับ ช่างของเราติดงานศพเลยไม่ได้มาทำงานครับวันนี้ เหลือแต่ สุ่มน้ำท่อมครับ ยายเรืองนอนในเหลืองกล้วยหอม กับส้มสบงกับส้มสบงพระ มันเป็นยังไงยะมันเป็นยังไงช้างเป็นยังไงยะ ฮะ มา มีใครอยากได้เปล่า มีใครอยากได้เปล่างานรถงานอู่ครับรถช่าง มีใครอยากได้เปล่า เอาปากเดิมมาแลกครับมาจะขยายเพิ่มอีกนิดหน่อย คันนี้สเปค3 เมตรครับ จุใจกันเลยทีเดียวเชียว จะขยายเพิ่มอีก10 เซน มีขึ้นสนิมนิดหน่อยบ้างบางช่วงที่ พ่นสีไม่โดนตอนนั้นทำรีบๆครับรถช่างทำรีบๆถ้าจะเอาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพื้นให้ผมจะลงพื้นเลสให้ทั้งหมดเลย จะลงพื้นเลสให้ใหม่แล้วก็เก็บสีให้ใหม่ทั้งลำ ราคา 28,000 ครับเอาปากเดิมมาเทิร์นเอา โอเคครับเดี๋ยวผมยกปากตัวนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวมีเดินทางคืนนี้ครับเดี๋ยวไม่ทัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ